ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดียามเช้าครับผม ฝนตกเพรียบเลย <laughs> ไม่รู้จะได้เปล่าดักกบจะถึงแล้วอันแรกเนี่ย เดินมาไกลอยู่ครับ <laughs> นู่นต้นมะม่วงใหญ่เนอะ ลึกมาไง ก็เลยเสียเวลาไปตั้งถ่ายใกล้ๆไปครับไปลุ้นกันครับเป็นกำลังใจกันครับฝนตกๆงี้ถ้าได้นี่ถือว่าฟุกมากเลยครับ ดีโอ้เงียบเลย เอ้ยมีครับ แรกมีเลย เออ ดูดิตัวเล็กตัวใหญ่โอ้โหตัว โอ้โหตายแล้วก็จริงนึง <laughs> โอ้ยดูตัวดิครับท่านผู้ชม เอ้าถือว่าเข้าครับผมน้อยก็เอา ไม่น้อยแล้วครับก็โอเคอยู่ โอ้โหตกขนาดนี้ โอ้ยเปียก เอ้ยหนาว ยังไม่สว่างเท่าไหร่ครับผมก็จะมาเนี่ยผมก็ตื่นตี 5:30นี่6 โมงแล้วผมก็นั่งรอจนฝนมันซาลงหน่อย โอ้ นึกว่าจะไม่ซาเลย นึกว่าจะถ่ายไม่ได้แล้วไปหาที่สองแล้วตรงนี้มุมนี้ หาที่สองเราโอ้ยเงียบตันไงตัวเบิ่มเลย นี่ครับ ไม่ผม จะประมาณนี้แหละครับ น้ำในไร่อะอย่างลิ้นนะฮะ เนี่ย โอ้โห มาแล้ว โอ้โห โคตรอ้วนเลยครับ ใหญ่มาก ฮ่าฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าไม่พลาดต้องอันไม่พลาด ไปครับเดี๋ยว ขออนุญาตพาดูอีกไหมครับดักไว้ในข้างๆบ่อแล้วก็ ในกลางนาเลย อันนี้ว่าดักไว้สองอันมันช่องน้ำไหลผมเคยดักประจำนะแล้วก็ มันก็จะได้ประจำอยู่แล้วด้วยไอ้สองช่องนี้ เป็นช่องน้ำไหลแบบลินๆ ติดเปล่าติดเปล่าลุ้นกันครับผม ติดเปล่า ติดไหม ติดไหมติดไหม เฮ้ยเงียบเลยมั้งนั่นไงล่ะ ได้เรื่องเลย โอ้ยโอ้ยเหยื่อเราหมดเลย รอยหนู รอยหนูวิ่งครับผมนี่ไงหนูจริงด้วย ไม่แค่ติด เอ๊ยยังไงกัน อ่ะไปดูต่อไปครับ ครับผมต่อครับ มีไหม โหมันโล่งเกินไปเปล่าเราดัก มีเปล่า โอ้มีแต่ปูโอ้ ไม่เรื่องเลย เอ้าเดี๋ยวไปดูนู่น ตรงใต้เสาไฟนะสองอัน แล้วก็ตรงกลางนานู่นอัน โอ้โห เงียบครับท่านผู้ชม ดูทรงแล้ว โอ้ยปูอีกแล้ว ตายแล้ว โอ้ยปูเยอะแยะเลย เฮ้ย เฮ้ย ตาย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  ติดสักมั้งเหรอน่ะ นี่ก็เหมือนไม่ติด โอ้โหปูพวกคุณเอ้ย เยอะจริงๆ ปูนี่ โอ้โห ตาย แล้ว มีแต่ปู มีแต่ปู ว้า อย่างเงียบสิอย่างเงียบ มีมั่งดี อุ้ย เห็นไหมโอ้โหมาแล้วนี่ไง โอ้ยนึกว่าจะมีแต่ปู เอาแล้วครับ ตัวหนึ่ง แต่ใหญ่ โอ้โห นี่ไง โอ้ยไปได้ทักตัวหนึ่งตายเลยเหนื่อยเลย เดิน ใช้ต้องตวงนี่ ยังไงครับท่านผู้ชม นี่อัน ค้างกันแหละติดไหม เงียบอีกแล้วจ้า ไม่ค่อยจะเข้าเลยเท่าไหร่นี้เอ้ามีโอ้นี่ครับ โดนแล้ว เอาดิ มา เริ่มแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ เอาละ4ตัวแล้ววันนี้ อันที่7อะไรอันที่8หลังที่8ครับผมนี่ มาแล้ว อุ้ยฝนไม่ตกนะแต่หอมหอมเฮ้ยคุณใช่ไหม คุณ นี่ไง อุ้ยเอาคุณโอ้ยสวย สวยครับตัวนี้โอ้ใหญ่เลยเอาละ เฮ้ย เอาคุณ โอ้ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอ้ อ่ะตามตัวหลังนี่ค่อยชั่วตามตัวติด อันสุดท้ายแล้วครับเข้าไปอันสุดท้ายแล้วมุมนู้น ติดเปล่าไม่รู้ ฝนมันตกเนี่ยถ้ามีลูกปลาผมว่าน่าจะดีครับท่านผู้ชม มันเป็นในนั้นไปหน่อยไอปลาซิวปลาไส้ตันอะไรเขาเรียกปลาไส้ตันนะปลาทะเลอะไรเนี่ย เฮ้ย ไหนล่ะ มีไหม อันสุดท้ายโอ้ย งูเข้าไปอีกแล้ว โอ้โหตะกบตัวเบลเลอร์เลยฮะแล้วงูตัวใหญ่มากเลย งูตัวใหญ่มากเลย กบตายด้วยโอ้ย นี่นะเขาเรียกงู ดังแห่ ใช่ไหมครับ ดูตัวมันดิครับ โอ้โหกบตัวเบลเลอร์ตายเลยครับ โอ้โหจะตายแท้ โอ้โห หรือมันกินกบไปแล้วมั้ง ใหญ่เท โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลยครับ งูนะตัวเบลเลอร์เลย งูดังแห่อะไรเนี่ยท่านผู้ชมใช่ โอ้โหแต่ตัวนี้ไซส์ใหญ่มาก บอกตรง โอ้โหรอบจะแตกดูมันดูรอบแตกเลย ไปครับเดี๋ยวไปดูเอาตอนเอาออกดีป่ะ ว่ามันจะสู้เราขนาดไหน ครับผมก็เริ่มใส่ไปแล้วได้หลายอันแล้ว เหลือใส่หมดแล้วครับไอตัวเหลือตัวท้ายตัวใหญ่นิดหน่อยตอนนี้นะครับเรื่องของงู เดี๋ยวดูครับผมว่ามันเป็นยังไง โอ้โหตัวเบลอเลยแจ๋ว มา โอ้โห ไอ้ ท่านผู้ชม โอ้โห ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตัวเล็กก็ใหญ่มีตัวเล็กตัวได้ตัวเล็กตัวแรกครับผม นี่นะโอ้โห เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูตัวที่ติดกับงูครับตัวเบลอเลยกบตัวใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เลยแหละ จะได้ตายชีพ นี่ครับชมดูงูดิครับโอ้โหเนี่ยใช่ไอ้งูอะไรนะไอ้ดังแห่ดังห้าดังให้แห่แห่เนี่ย เดี๋ยวผมปล่อยครับไม่ต้องกลัวครับโอ้ ไปดิ นั่นนั่นนั่นท่านผู้ชม ดูมันดูมันดูมัน ดูมันดูมันดูมัน นะท่านผู้ชมครับดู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 นั่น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 ดูมันสู้เราครับ ท่านผู้ชมดูมันสู้ครับดูมันสู้ครับ ไปเฮ้ยจ้าดูครับดูครับ ดูความพยายามของมันครับ <laughs> แต่เราก็จับงูชิ้นนะครับพวกนี้ ไป โห ครับท่านผู้ชม เป็นยังไงครับ ผมไม่ได้ตีหรอกงูที่ติดอะผมว่าเราปล่อยมันแหละ แต่กบเราดิ โอ้โห มันกัดจะยับเยินเลยครับท่านผู้ชมดูตัวดิ ดูหน้าผมก็ได้สังเกตที่หน้าผมดูกบดิ โอ้โหกัดตั้งแต่วันไล่เดียว โอ้โหเสียดายเลยตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยฮะ ฮะไม่เป็นไรครับผมเราก็ได้หลายตัวแล้ว6ตัวเนี่ยวันนี้1 2 4ตัวติดเลยติดเสียหลัง โอ้ โหก็เลยทำอะไรไม่ถูกกันติดตัวใหญ่ด้วยรอบนี้ <coughs> ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ช่องกอล์ฟดับเพลิงเข้าทุ่งด้วยครับผม สภาพรถครับดูไม่น่าฝนตกเละเทะแล้วดูทางเนี่ย <laughs> ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมนี่เดี๋ยว ผมก็ไม่ได้ค่อยทำร้ายอะไรงูหรอกครับผมมาออกครับผมเพราะส่วนมากผมก็จับด้วย จับแล้วก็ปล่อยด้วยแหละตามบ้านคนด้วย ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ